ไก่ก็สิมาเตรียมของนะคะ ที่จะเอาไปขายตอนเย็นเนาะพี่น้อง ก็สิหั่นพริกกับกระเทียมไว้นะคะ เอาไว้โรยหน้ากุ้งดองซีอิ๊วนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง พริกกระเทียมหั่นเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ตอนนี้ก็ทาคิมนะคะ ล้างกุ้งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอามาน็อกให้เบิ่ง ตอนนี้แช่กุ้งอยู่ค่ะพี่น้อง ล้างโซดา สิบห้าถึงสามสิบนาทีจ้ะพี่น้องคะ อันนี้คือไข่ดองนะคะ โรยงาขาวจักน้อยพี่น้อง พี่น้องคะ ตอนนี้ไก่ซินมาลองเปิดโต๊ะเบิ่งก่อนว่าโต๊ะมันสามารถใส่ได้บ่ <laughs> เพราะว่าซื้อมาแล้วบ่ทันได้ลองพี่น้อง ตอนนี้ไก่กับสิขนของขึ้นรถไปสะพานใหม่แล้วจ้ะ ไปขนของตอนนี้ จ้าพี่น้องมาที่นี้ไก่กะสิพากันไปสะพานใหม่เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานใหม่นะคะ ปิดไปนะ พี่น้องคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงครึ่งนะคะ ก็คือว่ารอลูกค้า หรือว่าอาจจะไม่มีลูกค้า หรือว่าอาจจะมีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าต้องเบิ่งกันไปโดนๆจนถึงตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เอาของออกมาค่ะ ก็คือแช่ไว้ในลังโฟมอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องก็สิประมาณนี้จ้ะ เนี่ย เปิดท้ายขายแบบง่ายๆจ้ะ แต่ว่าไก่บ่ได้เอาของออกมาวางไว้ข้างนอกเด้พี่น้อง มีคนถาม ไก่จั่งสิขายนะคะ ขายตัวละสิบบาทเอง ไม่ได้แพงเนาะ ถ้าเฮ็ดเป็นชุดก็ชุดละหนึ่งร้อย สิบโตพอดีค่ะ นี่ นี่จ้ะประมาณนี้แหละ รอลูกค้าอย่างเดียวจ้า
ลูกค้าคนแรก ร้อยหนึ่ง สองกล่อง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย <laughs> เสร็จเรียบร้อยจ้า
เดี๋ยวไก่จะเดินขายดูนะคะว่าสี่กล่องเนี้ย มันจะขายหมดไหมก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะคะ มาตามเลย โอเคนะคะทุกคนหลังจากที่เราเดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะคะก็คือว่ายังไม่มีใครที่จะรับกุ้งดองของเรานะคะเดี๋ยวยังไงเราก็กลับบ้านกันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็เวลา สองทุ่มห้าสิบแปดนาทีแล้วนะคะยังไงเจอกันที่บ้านนะคะ ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไก่ลองมาเปิดท้ายขายนะคะ เปิดท้ายขายจริงๆก็คือได้หนึ่งกล่อง แต่ว่ามีออเดอร์นอกเหนือจากนั้นนะคะเจ็ดกล่องรวมเป็นแปดกล่อง ครั้งแรกที่ไก่มาขายคือมื้อนี้มื้อแรกก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีอุปสรรคในจักหน่อยเพราะว่าลูกค้าที่เขาเคยมากินแถวนี้เขายังบ่เคยเห็นนะคะ ยังบ่เคยเจอเนาะเพราะว่าจะมีแม่ค้าประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ที่ไก่ขับรถเบิ่งตามรอบๆพื้นที่นะคะ ตรงสะพานใหม่นี่ก็คือว่าบ่มีไผขายกุ้งดองเลยนะคะ พี่น้อง แต่เอาจริงๆก็คือว่าถือว่าโอเคนะคะ อ่า บรรยากาศเนี่ยโอเค แต่ว่า <laughs> คนนี่บ่ค่อยจะโอเค เพราะปานใดเพราะว่าบ่มีลูกค้ามื้อแรกมันก็เลยเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสใกล้จะมารอบที่สองวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ว่าขายหม่องเก่านี่แหละ แต่เพียงแค่ขยับขึ้นไปอีกจักหน่อย เพราะว่าตรงมุมที่ไก่ขายนะพี่น้องมัน มันมีรถคันหนึ่งอะที่มันมาปิดท้ายรถไก่มันก็เลยเฮ็ดให้บ่เห็นบ่เห็นป้ายว่าไก่ขายอีหยังเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังก็คือว่ามานั่งเล่นเอาประสบการณ์เนาะพี่น้องก็ขายชิวๆจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไก่คิมมาแชร์ด้วยค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คนขับรถหอนแต่บ่ปาก <laughs> ขายดีหลาย เบิดน้ำลำไยไปสามขวดพี่น้อง